สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาเนี่ยเอาจริงแล้วคือเสพติดการทำ YouTube นะพูดถึงเนาะ ผมเสพติดนะพูดถึงนะ วันไหนที่ไม่ได้อัพคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูก็เหมือนกับว่ามันจะเป็น อะไรที่ไม่เป็นแต่อยู่นะ เนี่ยเห็นไหมขนาดแก้วมังกรยังเอามาทำเลยเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหนะครับนะแก้วมังกรเนี่ยโอ้ยมันมีงาเนี่ยเห็นไหม นี่ธรรมดานะโอ้มีคอมเมนต์ตั้ง19คนเลยนะ <laughs> แก้วมังกรก่อนไม่เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ <coughs> โอ้โหอะไรเนี่ย เสียเวลาดูไร้ค่าอะไรของเขาเนี่ยจริงๆน่าจะบอกว่าไร้ค่าอะไรเนี่ย คุณมนทาอะไรเนี่ย <coughs> ไอ้ห่า อันนี้ทำวิดีโอไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ทำวิดีโอคลายเครียดทำวิดีโอคลายเครียดโอ้โหเวลามีค่ามากเลยเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ <laughs> นะครับเห็นไหมเสียเวลาดูไร้ค่าโอ้ทีไปดูตลกแล้วทีไปดูเขากองก้นใส่วิดีโอมึงยังดูเลยเนี่ย เอาว่ากันไป เนี่ยนี่คนนี่บอกว่าอะไรทำคลิป ตึงๆกำลังได้ที่อะไรเงี้ยโอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยเจ้าวิทย์มีมุกมีพี่มีมุกมีไปฝังมุกมา ฝังมา7เม็ดไม่พอฝังไป8ฝังไป8ไม่พอ9ไม่พอ10ไม่พอมันเยอะมากเกินไปเอาออกเดี๋ยวนี้เหลือ7พี่มุก <laughs> อะไรเนี่ยคำพูดมีนัยยะมันก็ต้องมีนัยยะพี่มันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ <laughs> ผมมีนัยยะเสมอแหละ <laughs> แต่ผมนี่ ผมงี้มึงอาจารย์มาก มึงหรือมึนวะเนี่ย <laughs> น่าจะมึนนะ มึงป่ะพี่ มึง <laughs> โอ้โหแล้วสนุกเลยผมเนี่ยนะ อะไรเนี่ย ผมนี่มิงมึงอาจารย์แหม ดูสะกดไวยากรณ์เนี่ยนะสะกดผิดที่ผิดเลยเนี่ย <laughs> แสดงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานก็มีได้แซวกันมาเยอะนะ จริงก็แซวกันมาเยอะนะสนุกนะครับนะโอ้นะครับ นี่อะไรเนี่ยเสียเวลาดูนี่มามันด้อยค่าหรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ได้ถ้าเกิดว่าเจอคอมเมนต์ที่เพื่อนๆไม่ค่อยถูกใจอย่างเงี้ยเพื่อนก็สามารถลบทิ้งได้นะ ก็อย่างนี้ได้นะถ้าทำ YouTube ก็มาตรงแบบนี้นะในกรณีที่ว่าเนี่ยถ้าปักหมุดก็คือมันจะให้คอมเมนต์ไว้ขึ้นอันแรกถ้านำออกนี่ก็คือจะต้องลบตัวนี้ถ้ารายงานตัวนี้นะถ้าเข้าไปรายงานนี้ก็จะเป็นการมันจะเป็นการไปบล็อกผู้ชมไว้แหละ นะครับไปบล็อกผู้ชมไว้ก็จะไม่เห็นกันเลยในชาตินี้แล้วก็คำว่าซ่อนผู้ใช้จากช่องนี้ก็คือ เขาจะไม่สามารถที่จะมาคอมเมนต์ได้อีก แล้วก็อนุมัติความคิดเห็นจากผู้ใช้นี้เสมอนี่ก็คือตรงนี้นะตรงนี้นะเพื่อนก็คือ ถ้าผู้ใช้คอมเมนต์มาก็จะเป็นแบบว่าเราจะต้องอนุมัติเสมอนั่นแหละ เพิ่มผู้ใช้และผู้ดูแลความคิดเห็นนั่นก็หมายความว่าแต่งตั้งเขาเป็นละประมาณนั้นนะครับทำ YouTube โอ้เอาสนุกสนุกไป ไม่เป็นไรพี่เอาสนุกสนุกไป ผมไม่เคยบล็อกใครอยู่แล้ว อันนี้อะไรเนี่ยผมกำลังลงคลิปวิดีโอนะเพื่อนคอยดูต่อไปเลย PE ที่466อ้าว ไอเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยไอตรงนี้เนี่ยไอเนี่ยจริงๆแล้วมันก็น่าจะมีอย่างนี้ขึ้นมาให้ผมได้เลยเห็นไหม บางทีผมลงไปนะ ไม่ขึ้นเลยอ่ะไอชื่อคลิปอ่ะ ไม่ขึ้นเลย อันนี้ลง short นะลงเล่นเฉยๆไอลง short เนี่ย <laughs> นะครับเอามาแซวกันเล่นนะเอาสนุกสนุกไปนะเพื่อน คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะครับเอาสนุกไปก่อนทำงานนะ วันนี้งานมันเยอะมันเครียดมันก็ จะมีความเครียดอะไรกันเยอะนั่นแหละนะ ก็เลยปากันไปนะเพื่อนนะ และคลิปวิดีโอที่ติดเหลืองแบบนี้โอ้โหแย่เลยนะนี่ติดเหลืองเนี่ยขนาดติดเขียวอย่างนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะยังได้9 สตางค์เลยติดเหลืองนี่จบข่าวเลยนะเพื่อนนะ <laughs> ถ้าติดแดงนี่มีโอกาสที่จะลงคลิปไม่ได้ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับนี่คือหลังบ้าน YouTube ที่ผมมาทำให้เพื่อนดูนะแบบนี้เนาะ นี่กำลังลงคลิปอยู่เขาบอกว่ากำลังตรวจสอบหนึ่งรายการเอาแล้วมันจะติดเหลืองอีกไหมเนี่ย ขนาดไม่เหลืองยัง9 สตางค์เลยเอา ว่ากันไปนี่ครับเอาอะไรสนุกสนุกมาเล่าสู่เพื่อนฟัง คอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ก็มาทักทายกันได้เอาคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ใส่ซาดมาเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เสมอนะเพื่อนนะผมก็จะเข้าไปอ่านดูเพื่อนชอบดูอะไรอะไรต่างๆนะผมก็จะไปดูนั่นแหละนะครับก็นะครับนี่ผมก็คิดว่านะรู้สึกว่าแหม ยอดวิวมันค่อนข้างน้อยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวถ้าจะมาพูดถึงศักดิ์ศรีนี่ ไม่ได้เลยเนี่ยไม่มีศักดิ์ศรีเลยเนี่ยศักดิ์ศรีต่ำมาก ยอดวิวเท่าไหร่1,000 2,000อะไรเงี้ยโอ้ยอะไรเนี่ยฮะนะครับ งานอาชีพเลยนะเนี่ยนะครับดูให้เยอะกว่านี้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะถึงนะ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องแชร์ออกไปช่วยผมหน่อยนะพูดถึงนะ นี่อายคนนะครับนะดูเนี่ยเพื่อนอะไรเนี่ยลงคลิปวิดีโอไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็500 กว่าโอ้โห อะไรเนี่ย 1,200 1,200 2,000อะไรเงี้ยให้เป็นหมื่นกับเขาหน่อยได้ไหมนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับแม่ความดังไม่พอนะพูดถึงนะ การดูคลิปวิดีโอของช่างวินเลิงด่านั้นเพื่อนมันก็มีอยู่2อย่างนะก็คือดูสนุกไปแล้วก็ดูไปเพื่อเป็นอาชีพการงาน ถ้าดูสนุกไปก็สนุกไปแหละ <laughs> ถ้าดูไปเพื่ออาชีพการงานซีเรียสมากนะมันไม่เห็นบอกอะไรเลย <laughs> ประมาณนั้นนะเอาสนุกนะผมทำสนุกนะพูดถึงนะ คนหนึ่งทำใครเครียดเนาะทำสนุกคนหนึ่งทำเป็น <laughs> ซีเรียสมันก็ต่างกันนะพูดถึงนะเอาสนุกสนุก อย่างเช่นพี่คนนี้นะพี่คนนี้พี่ผมเห็นคอมเมนต์พี่แล้วนะพี่นะ <laughs> นะครับเนี่ยเสียเวลาดูเนี่ยจริงๆไม่พูดเล่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เสียเวลาดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พี่ซีเรียส ซีเรียสเนี่ยพี่ซีเรียสมากนะเดี๋ยวหัวมันจะล้านอย่างผมเนี่ยเห็นไหม พี่ซีเรียสมากพี่การทำงานอิเล็กทรอนิกส์พี่ก็รู้อยู่แล้วว่ามันซีเรียสมันยากตอนเรียนเนี่ยแต่ตอนทำงานมันยากกว่าพี่ก็ต้องรู้ตรงนี้ด้วยพี่ต้องปล่อยวางด้วยนะพี่นะเห็นไหมเสียเวลาดูเห็นไหมอยู่เฉยไม่ได้เลยเห็นไหมจริงๆแล้วคลิปวิดีโอนี้ผมทำคลิปวิดีโอเรียกแขกไม่ด่าผม แต่ถ้าเกิดว่าพี่เป็น FC ผมนะ มาโดยตลอดพี่จะเข้าใจ แต่ในกรณีนี้พี่ไม่เข้าใจเพราะอะไร พี่อาจจะแบบไอ้เสียพลังเสียของไงประมาณนี้นะ <laughs> พี่ไม่ใช่ FC ผมโดยตรง ถ้าใครติดตามมาผม ไม่ใช่ไปติดตามผมมาประมาณสัก 2-3 ปีพี่รู้เลยผมเป็นยังไง ผมจะบอก ผมเป็นบ้า <laughs> นะครับประมาณนี้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาเลยนะคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับนะครับนี่เครื่องช็อตปลายังมีเลยเนี่ยเอาเครื่องช็อตปลานี่ทำเรียกแขกนะ เดี๋ยวแขกมันด่า แต่จริง FC ก็ อย่างนี้แหละ มันก็ไม่ค่อยติดเหลืองหรอกเอ้ยติดเหลืองอยู่ครูบาแลบลิ้นนี่เห็นไหม <laughs> ว่ากันไปนั้นเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับแล้วก็คลิปซ่อมเจอกันต่อไปก็จริงๆก็อาจจะตั้งกฎใหม่นะตั้งกฎเอาเองผมนะถ้าต่ำกว่า1,000 วิวจะไม่ลงคลิปต่อไปอะไรอย่างงี้เนาะนี่คลิปซ่อมนะถ้าไม่ถึง1,000 วิวนะไม่ถึงไม่ลงคลิปต่อไปอะไรเงี้ยแต่ว่าช่องใหญ่ๆเขาไม่ถึง100,000 วิวเขาไม่ลง นั้นมันช่องใหญ่อันนี้มันโอ้ยช่องกระจอกงอกง่อย <laughs> แต่จริงๆงานที่ผมทำไม่ได้กระจอกนะเพื่อนมันหมายถึงการเลี้ยงดูครอบครัวเลยนะไอ้ที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับแต่ส่วนมากคนไม่ค่อยฟังนะไม่ค่อยดูหรอกเพราะว่ามันเป็นงานที่ปวดหัวเอาจริงนะ กะว่าจะนี่หน่อยนะครับเป็นงั้นนะมาเด้อเป็กพี่น้องมาเป็กเด้อ <laughs> ผมไปเป็กก่อนเดี๋ยวผมมาเล่าสู่ฟังเดี๋ยวผมจะซ่อมหัวแรง ซ่อมหัวแรงเพื่อนดูอยู่แต่ว่ามันต้องใช้ก่อนล่ะพูดถึงหัวแรงผมมันนี่มันมัดไว้ ทำมา3คลิปแล้วเนี่ยหัวแรงยังมัดอยู่เหมือนเดิมเลยยังไม่ได้ซ่อมเลย อาการก็คือน็อตหลวมเลยเนี่ยน็อตหลวมเห็นไหม เอ้ยน็อตมันหลวมอ่ะแก้ไขยังไงเอาอย่างนี้ก่อนให้มันบัดกรีไปได้ก่อนเดี๋ยวซ่อมก่อน จากไร นะครับเพราะว่าการมีเครื่องมือที่ดีก็เหมือนเรากับถ้าดูหนังจีนก็มีกระบี่ที่คมนะแต่นี่มันโอ้โหมันโซน <laughs> โอ้จากไรแล้วเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็คงต้องลาจากไปก่อนเดี๋ยวตอนเย็นถ่ายทอดสด น้องมวนเนี่ยแน่เลยเอามวนพี่น้องเอามวน เอามวนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันเด้อสวัสดีครับ คอมเมนต์เข้ามาได้จะอะไรก็ได้จะจมจะด่าอะไรก็ได้แต่ว่าก็จะไปด่าแรงนะ ถ้าด่าแรงเนี่ยมันทำใจไม่ได้ <laughs> จิตตกจิตตกเอาเจอกันเจอกันเอาสวัสดีครับ